สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยอีกเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube เนาะ เจตาจะมาวางแนวทางลาวพัฒนาค่ะ มื้อนี้เป็นแนวทางของเลขล็อกกิ๊ก แล้วก็อันเลขมีที่มาเนาะค่ะ ซองสุวรรณมาดามคำนวณค่ะ แนวทางใหม่ของเพิ่นมาแล้วค่ะ เจตาเอามาลงให้ก่อนเนาะค่ะ สองมื้อ พิจารณาตามต่อค่ะ ไปใหม่เนาะค่ะ ถ้าเพื่อโชคดี ถ้าเพื่อมา ค่ะ นี่ก็จะเป็นแนวทางของเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะ ลาวพัฒนา แนวทางลาวพัฒนาค่ะ เมื่อคืนนี้วันที่สิบ เข้าเต็มๆ อีกแล้วล็อกกิ๊กเนาะพี่น้อง วันที่สิบเนาะ วิ่งเข้าหนึ่ง หนึ่งสาม ล่างสองตัว เข้าเต็มๆ อย่างบ่ได้กลับเลยเนาะค่ะ เลขล็อกกิ๊ก มีไผได้ไผหมานนำเพิ่นบ่น้อ คือสิมีผู้ใดอยู่ล่ะเนาะ เอฟ ซี ล็อกกิ๊กเนาะค่ะ ผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่ตลอด สองงวดติดแล้วเด้อค่ะ นี่ก็วันที่แปดเนาะพี่น้อง เอามาให้เบิ่งอีกก่อน วันที่แปดก็เข้าไปเต็มๆ เนาะ อันนี้วันที่สิบของเมื่อคืนนี่ วันที่สิบสามมาแล้วค่ะ วันที่สิบสาม ได้ก็กราบขอบบุญขอบคุณล็อกกิ๊กเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทางช่องเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ เลขล็อกกิ๊กลาวพัฒนาวิ่งรูด ของวันที่สิบสามเด้อค่ะ วันจันทร์ที่สิบสามเนาะ วิ่งรูดจะมีสองกับสามค่ะ สองตัวหกหาง สองสี่ สองห้า สองหก สามสี่ สามห้า สามหก ตัวเบิ้ลก็จะมีสองสองกับสามสามค่ะ สามตัวสี่หาง สองสามสี่ สองสามห้า สองสามหก สองสองสามค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นก็จะมีสองสี่ สามสี่ สองหก สามหกค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะสามตัวก็จะมีสองสามสี่ สองสามหกเด้อค่ะ เลขล็อกกิ๊ก เพิ่นดังเพิ่นปังเนาะค่ะ เข้าเลขเดินดี เดินดีขนาดเลยล็อกกิ๊ก อย่าลืมอย่าพลาดค่ะเนาะ แคปหน้าจอ ชอบคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้เจ๊ตาเนาะค่ะ เลขล็อกกิ๊ก อย่าลืมสายวิ่งสายรูด หลุดยากค่ะล็อกกิ๊ก มาเบิ่งต่อไปค่ะ ดูต่อไปของเลขมีที่มา เลขมีที่มาก็เข้าไปค่ะ เลขมีที่มาเข้าตัววิ่ง สองตัวเนาะเก้ากับหนึ่งวิ่งลูดเพิ่นเนาะค่ะ เข้าเก้ากับหนึ่งเมื่อคืนนี้วันที่สิบ สายวิ่งสายลูดเป็นจังใดเนาะของเลขมีที่มา พี่น้อง เลขมีที่มาเก้าหนึ่งเนาะของเมื่อคืนนี้ ตัวใหม่เพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะเพิ่นให้มาแล้วตัวใหม่วันจันทร์วันที่สิบสามค่ะ ให้มาแล้วเนาะ วิ่งลูดลาวพัฒนาเลขมีที่มาของเพิ่นก็จะมี หนึ่งกับสามค่ะ สองตัวหกหาง หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสามเจ็ดสามแปดสามเก้าตัวเบิ้ลเพิ่นก็จะมีหนึ่งหนึ่งกับสามสามค่ะ สามตัวสี่หาง หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามแปดหนึ่งสามเก้าหนึ่งหนึ่งสาม สายวิ่งสายลูดจะลืมเด้อพี่น้องทั้งตัวเบิ้ลของเลขเลขมีที่มาเนาะ ตัวเน้นตัวจอเพิ่นหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดค่ะ สามเจ็ดแล้วก็สามแปดเนาะสามตัวหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามแปดค่ะตัวเน้นตัวเจาะเพิ่น ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ ชอบคลิปนี้ เลขมีที่มากับเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามา ที่เขามา ให้เป็นกำลังแรงใจเจตาเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ เลขก็มีเขามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะพี่น้อง กราบขอโทษขออภัยถ้าเลขบ่เข้า ถ้าเลขหลุดไปเนาะ วันที่สิบสามไปกันต่อไปใหม่เนาะค่ะวันที่สิบสามไปใหม่เอาใหม่เนาะ ไปใหม่กันวันที่สิบสาม ต่อไปจะเป็นของใคร ต่อไปเบิ่งอีกค่ะ ต่อไปจะเป็นของซองสุวรรณเนาะค่ะ ซองสุวรรณ ซองสุวรรณเพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะวันที่สิบสามเนาะซองสุวรรณของมื้อคืนนี้ ของมื้อคืนนี้เพิ่นก็หลุดไปค่ะซองสุวรรณ ซองสุวรรณหลุดเนาะ บ่เป็นหยังค่ะไปต่อเนาะ วันที่สิบสามเพิ่นให้มาแล้วค่ะ ถ้าเพื่อโศกเพื่อมันถ้าเลขเพิ่นเข้าเพิ่นดังเพิ่นปังเนาะ ตามใหม่ค่ะพี่น้อง วันใหม่ตามกันใหม่เนาะ เป็นเรื่องธรรมดา กราบขอโทษขออภัยถ้า เลขมีหลุดเนาะค่ะเลขบ่เข้าบ่ปัง กราบขออภัยเป็นอย่างสูงเนาะ เลขมีเข้ามีหลุด ซองสุวรรณวันที่สิบสามเพิ่นก็ให้เจตามาแล้วค่ะ ไปใหม่เนาะตามต่อให้กำลังแรงใจกันคือเก่าล่ะค่ะ ไปใหม่คือเก่าวันที่สิบสามซองสุวรรณให้มาแล้ว วิ่งรูดก็จะมีศูนย์กับสองค่ะ สองตัวหกหาง ศูนย์หกศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สองหกสองเจ็ดสองแปดเบิ้ลก็จะมีศูนย์ศูนย์กับสองสองค่ะ สามตัวสี่หางศูนย์สองหกศูนย์สองเจ็ดศูนย์สองแปดศูนย์ศูนย์สอง วันที่สิบสามวันจันทร์เนาะค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ แนวทางของซองสุวรรณแนวทางลาวพัฒนาเด้อค่ะ เลขตัวเน้นตัวจอเพิ่นก็ศูนย์หกศูนย์แปด สองหกสองแปดค่ะตัวเน้นตัวเจาะของซองสุวรรณ ศูนย์สองศูนย์สองหกศูนย์สองแปดเลขสามตัวเพิ่นเนาะค่ะ ฝากไว้แคปหน้าจอค่ะผู้ใดสนใจเนาะ เข้าตา มักชอบกระจัดค่ะ ของซองสุวรรณเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังแรงใจ เจตาเนาะค่ะ กราบขอบคุณเป็นอย่างสูง เลขก็มีเขามีหลุดค่ะพี่น้อง เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ครับขอโทษขออภัย บ่เข้ามือนี้ก็ มืออื่นไปกันไหมไปต่อไหมมืออื่นมือฮื้อต่อไปเนาะค่ะ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ต่อไปค่ะต่อไป ต่อไปจะเป็นของมาดามคำนวณเนาะค่ะ มาดามคำนวณ วันที่สิบ ก็หลุดไปไม่เป็นไรเนาะค่ะ เลขทุกตัวก็บ่มีไผฮู้ว่าจะเข้าจะหลุดเนาะพี่น้องหลุดก็บ่เป็นหยังไปใหม่ไปต่อใหม่วันจันทร์ที่สิบสามค่ะของมาดามคำนวณเพิ่น บ่เป็นหยังเนาะค่ะให้กำลังแรงใจกันตามต่อเนาะ เอฟ ซี ชอบกระจัดค่ะมักก็ตามไปใหม่ของมาดามคำนวณเพิ่น เพิ่นให้มาแล้วค่ะจังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณมาดามคำนวณเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ ทางช่องเจตากราบขอบพระคุณหลายๆ ที่เอาแนวทางมาวาง มาให้ทางช่องเจ เบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นค่ะเบิ่งตัวใหม่ของมาดามคำนวณวันที่สิบสามเนาะวิ่งรูดของเพิ่นก็จะมีเก้ากับเจ็ดกับเก้าค่ะ เจ็ดกับเก้าเนาะสองตัวหกหางเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า ตัวเบิ้ลก็จะมีเจ็ดเจ็ดกับเก้าเก้าค่ะ สามตัวสี่หางเจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าสี่เจ็ดเก้าห้าเจ็ดเจ็ดเก้าค่ะ ของมาดามคำนวณเพิ่น ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นก็ เจ็ดสี่เจ็ดห้าค่ะ เก้าสี่เก้าห้าเนาะ มาดามคำนวณ ติดตามกันสายวิ่งสายรูดอย่าลืมเด้อค่ะ ของมาดามคำนวณ ตัวเบิ้ล เลขเพิ่นก็ถือว่าเดินอยู่เด้อค่ะ ของมาดามคำนวณ กลับไปใหม่ พิจารณาใหม่อีก งวดใหม่ มื้อใหม่เนาะค่ะ ไปต่อ ของมักของชอบเนาะพี่น้อง เลขเข้า เลขหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ บ่มีไผฮู้ บ่มีไผฮู้ว่าจะเข้าจะหลุด กราบขอบบุญขอบคุณมาดามคำนวณเด้อค่ะ ที่เอาตัวเลข เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีเด้อค่ะ ขอให้โชคดีมีสุขภาพแข็งแรงกันสุขคน หนาวมาอีกแล้วค่ะพี่น้องดูแลสุขภาพกัน ลมหนาว นี่ลมมื้อสองมื้อแล้ว ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี เดินทางไปไหนให้ปลอดภัย เดินทางให้มีโชค กลับมาให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ